ควันหลงประเด็นจากเกมเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธ สามต่อศูนย์ อันถือเป็นการเจิมหัวปี สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างสวยงามสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริก เทนฮากหนึ่งในจุดที่พวกเขาได้รับคำชม อันนี้อ้างอิงจากกระแสของสื่อต่างประเทศนะครับ นั่นคือเรื่องของกลยุทธ์การเข้าทำที่ปีศาจแดงของเทนฮากทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ต้องพึ่งพาการเล่นที่มากจังหวะจนเกินไป หลักฐานคือประตูที่ สอง และ สาม ของเกมที่ชนะบอร์นมัธซึ่งชัดเจนในตัว ลูก สอง เริ่มต้นจาก เด เค อาร์ ปล่อยบอลให้กับลินเดเลิฟซึ่งก็เป็นในแดนตัวเอง พยายามหาพื้นที่แก่การ pressing ของคู่แข่งก่อนปล่อยต่อมาที่ชอ ฝากให้แรดฟอร์ดแปะคืนชอ ทะยานไปข้างหน้าฝากให้บรูโน่ปลายออกขวาไปให้กับกานาโช ตบเข้ากลางต่ออีกทีให้กับชอ จบด้วยการ tap in เข้าประตูไป เบ็ดเสร็จจังหวะดังกล่าวคือการเล่นเพียง สิบ จังหวะเท่านั้น และลูกบอลก็เดินทางจากหน้าประตูตัวเอง จนไปจบที่ตาข่ายของคู่ต่อสู้ในเวลาเพียง ยี่สิบหก วินาทีเท่านั้น เช่นกันกับลูกฝังชัยลูกที่ สาม บอลตั้งต้นจากคาเซมิโร่ตรงกลาง ปล่อยให้กับลุคชอ แต่งบอลรอจังหวะบรูโน่วิ่งตัดลายแนวรับของบอร์นมัธโดยชอวางยาวข้ามลายทันทีเมื่อมองเห็น และบอลที่ไปถึงบรูโน่ก็แม่นยำจนบรูโน่ทำเพียงแค่แปะเข้ากลางให้กับแรดฟอร์ดรับจบงานอย่างสวยงาม โดยจังหวะดังกล่าวนี้นับรวมตั้งแต่บอลถูกปล่อยจากคาเซมิโร่ไปจนถึงแรดฟอร์ดก็เพียง สี่ จังหวะเท่านั้น ทั้งหลายเหล่านี้ครับทำให้สื่อต่างประเทศหล่นคำชมว่าเอริกเทนฮากเข้ามาเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นของทีมชุดนี้ ชนิดหน้ามือเป็นหลังมือจากฤดูกาลก่อน ซึ่งหากจำกันได้ซีซั่นก่อนที่ย่ำแย่ ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลักๆมากที่สุด คือการที่ไม่มีไอเดียในการเข้าทำซึ่งจะว่าไปมันก็มีส่วนมาจากการที่ผู้เล่นไม่ขยับเคลื่อนตัวหาตำแหน่ง เพื่อเป็นทางเลือกในการออกบอลของเพื่อนร่วมทีม ซึ่งปัญหาการเคลื่อนที่นี่แหละครับที่เอริกเทนฮากเข้ามาแล้วแก้ไขได้อย่างชัดเจนที่สุดเป็นอย่างแรก ด้วยการปลูกถ่ายแนวคิดลงไปว่าเมื่อคุณออกบอลจากเท้า คุณก็ต้องพร้อมจะขยับพื้นที่การยืนให้กว้าง เพื่อเป็นทางเลือกในการที่เพื่อนจะส่งบอลกลับมาให้คุณได้ ซึ่งมันก็ต่อยอดไปยังสิ่งที่เรียกว่า off the ball movement ที่เรียกว่าการเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลในการครอบครอง ซึ่งของพวกนี้เรียกร้องสิ่งสำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งจากนักฟุตบอลนั่นคือการวิ่ง ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไร หากย้อนไปหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายต่อเบรนท์ฟอร์ดเมื่อต้นฤดูกาลพร้อมตัวเลขระยะทางวิ่งรวมในเกมที่น้อยกว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดแบบครึ่งต่อครึ่ง แล้วทำไมเทนฮากจึงสั่งงดวันหยุดและให้ลูกทีมมาซ่อมด้วยการวิ่งในระยะทางที่ทำน้อยไป โดยที่ตัวเทนฮากเองก็ร่วมวิ่งรับผิดชอบด้วย ตรงนั้นถูกตีความครับว่าเทนฮากต้องการให้ลูกทีมทุกคนตระหนักรู้ให้ชัดเจนตรงกันว่า ฟุตบอลในแนวทางที่เขากำลังจะเข้ามาทำมันจะไม่มีทางสำเร็จผล หากว่าผู้เล่นทุกคนขี้เกียจในการวิ่ง อย่างต่อมาคือเรื่องเสียงสรรเสริญจากคนในวงการที่ส่งตรงถึงคาเซมิโร่ที่หากจะว่าไปสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าที่ผ่านไปเกมแต่ละเกมที่ผ่านไปคาเซมิโร่มักทำให้แฟนบอลรู้สึกเสมอว่าโชคดีขนาดไหนที่ได้มิดฟิลด์เกรดพรีเมียมอย่างเขามาร่วมทีม เพราะจังหวะการอ่านเกมรอบตัวการปล่อยบอลไปจนถึงการเข้าปะทะที่แม่นยำและดุดัน แถมยังมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามา คือการที่สามารถเล่นเป็นตัวสร้างเกมจากแนวลึกได้ในตัว เพราะมีคุณสมบัติเรื่องความแม่นยำในการวางบอลทั้งสั้นและยาว แล้วก็เรื่องการหาพื้นที่สอดตัวเองเข้าไปลุ้นทำประตูในกรอบเขตโทษ ซึ่งเคสคาเซมิโร่นี้ยังส่งผลให้พอล สโคล อดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานที่ผันมาเป็นนักวิจารณ์แต่ไม่ค่อยชื่นชมใครง่ายๆยังอดเอ่ยปากยกย่องเอาไว้ล่าสุดไม่ได้โดยสโคระบุเลยว่านี่จะเป็นดีลที่คุ้มค่าที่สุดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในรอบ สิบ ปีอย่างไม่ต้องสงสัยเช่นเดียวกับในส่วนของอลันเชียเลอร์ที่กล่าวความเห็นผ่านทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นระบุถึงสิ่งที่เขาชื่นชมในการทำงานของเอริกเทนฮากมากที่สุดคือการสามารถจัดการปัญหาหลายๆอย่างได้โดยที่ภาพรวมของระบบไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนไปด้วยพร้อมทั้งระบุว่าเคสคริสเตียโน่ โรนัลโดทำให้เอริกเทนฮากได้รับความยำเกรงจากผู้เล่นมากขึ้นและมากกว่านั้นคือการที่ผู้เล่นเองก็รับฟังสิ่งที่เทนฮากพยายามจะสื่อออกไปได้เป็นอย่างดีจนบังเกิดเป็นผลลัพธ์ที่เราเห็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่ในเวลานี้อดีตกองหน้าระดับตำนานของนิวคาสเซิลยังเชื่อด้วยว่าแมนยูดีพอจะจบฤดูกาลในพื้นที่ top four ได้แน่นอนขอเพียงเสริมกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้เข้ามาการันตีอีกสักคนก็จะถือว่าไม่ยากจนเกินไปสอดรับกับความเห็นของทางแกรี่เนวิลที่ระบุเอาไว้ทำนองว่าตลาดเดือนมกราคมนี้ในทางหนึ่งอาจจะสามารถกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้เลยถ้าหากบอร์ดบริหารอนุมัติงบประมาณให้ลงตลาดซื้อหากองหน้าตัวเป้าเจ๋งๆเข้ามาสักคนเพราะในมุมของแกรี่เนวิลนั้นเชื่อจริงๆแล้วว่าทีมในการดูแลของเทนฮากกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องและการจะทำให้การก้าวเดินไปยังเป้าหมายมีความมั่นคงก็สมควรต้องเติมความต่อเนื่องลงไปในกระบวนการโดยการเติมผู้เล่นที่โค้ชต้องการโดยเนื้อหานั้นเนวิลกล่าวแบบนี้ครับแม้กองหน้าที่มีตอนนี้จะเข้าฟอร์มแต่อย่างไรทีมก็ยังต้องหากองหน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมแม้ตอนนี้ทีมจะทำผลงานได้ดีแต่รายละเอียดเล็กน้อยเรื่องเกมรับก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นฉะนั้นการมีกองหน้าเข้ามาเพื่อเพิ่มความมั่นใจคือสิ่งที่ต้องทำผมคิดว่าเทนฮากกำลังทำบางอย่างได้ดีมากๆโดยเฉพาะสปิริตทีมที่ถูกหล่อให้แข็งแกร่งขึ้นหลังผ่านสถานการณ์เรื่องโรนัลโดผมมองว่าพวกเขาผูกพันกลมเกลียวกันมากขึ้นและเทนฮากก็อยู่ในตำแหน่งด้วยความมั่นคงที่มากขึ้นแต่สุดท้ายพวกเขาต้องเติมกองหน้าเพื่อให้ภาพใหญ่มันเข้มแข็งมากกว่านี้พร้อมกันนี้แกลี่ก็ยังเอาไปเปรียบกับสถานการณ์ที่อาร์เซนอลว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแกร่งขึ้นเรื่อยๆในแง่ขุมกำลังเชิงลึกผมมองว่ายูไนเต็ดจะดูดีกว่าได้ซ้ำในแง่ของปริมาณผมไม่ปฏิเสธว่าอาร์เตต้าทำผลงานได้เยี่ยมมากๆแต่ลึกๆแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าหากพวกเขาเสียเซนเตอร์ตัวหลักไปพวกเขาก็อาจต้องเจอปัญหาใหญ่ได้ในสักวันสำหรับยูไนเต็ดหนทางยังยาวไกลอีกไม่กี่สัปดาห์นี้แหละจะชี้วัดเพราะจะมีเกมเจอซิตี้กับอาร์เซนอลโดยตรงแน่นอนว่ามันยากมากๆแต่หลังจากนั้นภาพอะไรต่างๆสำหรับยูไนเต็ดน่าจะชัดขึ้นอีกมากกว่าตอนนี้ในส่วนของข่าวข่าวรอบวันที่ผ่านมามีรายงานในทำนองข่าวดีของแฟนผีเมื่อเจมส์ดักเกอร์คนข่าวค่ายเดอะเทเลกราฟทำรายงานออกมาเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องสัญญาของดาบิดเดเกอาที่ตอนนี้ดูจะชัดเจนแล้วว่าเดเกอายินดีจะให้ความร่วมมือกับทีมเพื่อลดค่าเหนื่อยของตนเองลงจากที่รับปัจจุบัน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อหวังจะคุยเจรจาในขั้นตอนต่อไปของการต่อสัญญาใหม่เพราะสัญญาเดิมนั้นจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้แล้วโดยเคนิเจมส์ดักเกอร์ไม่ได้ระบุตัวเลขแน่ชัดนะครับว่าเมื่อยอมลดค่าเหนื่อยลงแล้วจะลดลงมาเหลือที่ตัวเลขประมาณเท่าไหร่แต่แฟนผีคงไม่ได้สนใจอะไรตรงจุดนั้นเพราะเชื่อว่าแค่ เด เค อาร์ ยอมที่จะลดค่าเหนื่อยเพราะต้องการรับใช้ทีมต่อไปแบบนี้มันก็ได้ใจไปแบบเต็มร้อยแล้วล่ะครับโดยตัวของ เด เค อาร์ นั้นระบุว่าเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องการต่อสัญญาใหม่เพราะใจเขานั้นยังไงก็อยากรับใช้ทีมต่อไปอยู่แล้วทุกวันนี้ตัวเขาเองระบุว่าแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นเพราะลึกๆแล้วเขาบอกว่าผมเชื่อว่ามันจะจบลงด้วยดี ถือว่าชัดเจนจากตัว เด เค อาร์ ว่าเขาอยากอยู่ต่อ แต่อันนี้คือต้องย้ำก่อนว่ามันยังไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะบรรลุแล้วนะครับ เพราะเป็นรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศคาดการณ์ถึงทิศทางความน่าจะเป็นในเรื่องนี้เอาไว้เท่านั้น ส่วนในเรื่องของตลาดนักเตะมีรายงานที่เกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูออกมา นั่นคือลอรี่วิทเวลระบุว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพร้อมจะเข้าพูดคุยกับทางคริสตัลพาเลซเพื่อเจรจาขอเช่ายืมแจ็คบัตแลนด์นายด่านวัย ยี่สิบเก้า ปี เข้ามา standby โควต้าสำรองที่ดูบาฟก้าถูกนิวคาสเซิลเรียกตัวกลับไป โดยการนี้ลอรี่วิทเวลก็คาดการณ์ล่วงหน้าเอาไว้ครับว่าถ้ามีการเปิดโต๊ะคุยกันจริงทางคริสตัลพาเลซก็อาจใช้โอกาสนี้ลองแยบถามเรื่องอนาคตของวันบิซาก้าไปพร้อมกันในตัวด้วย หลังวันบิซาก้ากำลังทำผลงานได้ดีในเวลานี้ พร้อมกันนั้นกับคำถามที่ว่าแบบนี้ทำไมปีศาจแดงไม่เรียกตัวดีนเฮเดอร์สันกลับมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์เลย เพราะมีเงื่อนไขเรียกตัวกลับมาได้ ตรงนี้วิทเวลระบุว่าทางปีศาจแดงเองก็ไม่อยากไปขวางโอกาสลงสนามที่ต่อเนื่องของเฮเดอร์สันและมองเลยว่าตัวของดีนเฮเดอร์สันน่าจะพึงพอใจมากกว่าที่จะอยู่กับฟอเรสต์ให้ครบสัญญา จะถามว่ามีพิจารณาว่าจะเรียกกลับมาหรือไม่ อันนี้วิทเวลระบุว่าทางยูไนเต็ดก็มีคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้บ้างเหมือนกัน ย้อนกลับไปที่ต้นทางเรื่อง เด เค อาร์ ยังมีในส่วนที่เขากล่าวถึงลุคชอเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ กับบทบาททั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์ในหลายเกมหลังที่ผ่านมา และหลายเกมนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากในตัวด้วย และยังมีในส่วนที่กล่าวถึงมาร์ติเนสปราการหลังดีกรีแชมป์โลกโดยระบุว่าลิซานโดเป็นคนประเภทที่เปี่ยมไปด้วยแรงผลักดัน มีพลังงานสูงมากๆ แต่ก็ยิ้มแย้มในตัวเอง การซ้อมของเขาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา มันจึงเป็นเรื่องที่ดีมากที่เขากลับมาสู่ทีมแล้ว จากนั้นก็กล่าวถึงการทำงานกับเอริกเทนฮากว่าชัดเจนที่สุดคือเขานำสปิริตที่ยอดเยี่ยมทำให้เราเล่นฟุตบอลกันได้ดีอีกครั้ง และนี่คือวิธีการที่เราแสดงออกมาให้เห็น และรักษาความต่อเนื่องเอาไว้ สิ่งสำคัญคือเขาทำให้ผู้เล่นมองเป้าหมายร่วมกัน และรู้สึกถึงคำว่าทีม ทุกคนต้องการชัยชนะ และต้องการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ เด เค อาร์ ยังพูดด้วยนะครับว่าหลังจบเกมชนะบอร์นมัธแม้สกอร์จะขาด สามต่อศูนย์ แต่ในมุมของเอริกเทนฮากที่สื่อสารกับลูกทีมหลังจบเกมนั้นชัดเจนว่าเขาไม่ได้พอใจกับภาพรวมการเล่นโดยให้เหตุผลว่าช่วงท้ายเกมนั้นทีมเปิดโอกาสให้บอร์นมัธได้คุกคามมากเกินไป และทีมเองก็เสียโอกาสดีๆมากเกินไปในจังหวะสวิตช์การเล่น ซึ่งก็ถือว่าถูกต้องตามนั้น เพราะตามความจริงแม้สกอร์จะขาด แต่การที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ได้แสดงออกถึงการเล่นที่เรียกว่าปิดเกมแบบผ่อนคลายได้ มันก็ยังเป็นสิ่งที่เทนฮากและลูกทีมของเขาต้องปรับแก้กันต่อไป เพื่อให้อนาคตเวลาเจอเกมที่บีบคั้น จะสามารถรู้วิธีจบเกมในแบบที่มันไม่ต้องลุ้นระทึกกันมากจนเกินจำเป็น